คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ขอจัดเกมนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมมาเก๊านะครับ มาดูจะโดนเก๊าแดดหรือเปล่านะ <laughs> ไป ไม่รีรอนะครับลุยเลยครับผมก็มีงบเข้ามาที่เก้าร้อยนะ มาเดี๋ยวผมเอา bet สี่สิบแล้วกันนะเปิด auto turbo เอาให้ครบ step ไปเลยไป สามสิบรอบนะ วันนี้ขอกำไรไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเอาทุนเข้ามาน้อยนะ เออ นั่นแหละเพื่อนสวย โอเค ได้มาที่ ยี่สิบหก นะครับ เข้าไลน์เคมา เกมนี้มีให้ซื้อ free spin ด้วยนะท่านผู้ชม scatter ลงสี่ตัวนะครับ โอเค สวยเพื่อน ได้มาที่ หกสิบสี่ นะฮะ เอ้ย ดอกนี้ได้อยู่ครับผม โอเค เจ็ดสิบสอง มา ลุ้นไปกันต่อนะครับ โอ้โห ดอกนี้ปั๊บไปดิ ต่อไหม ต่อไหม โอ้โห คอมโบไม่ต่อนะท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้จัดไป สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ บึ้มไปดิ มา โอเคครับผม ได้มาที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง นะฮะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเพิ่ม bet แล้วกันนะครับ เอา bet ห้าสิบนะ ตอนนี้ทุนเหลือที่ ห้าร้อย นะครับ อุ๊ย ได้อยู่ครับผม ดอกนี้ เก้าสิบ โอเค ได้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ โอเค ได้มาที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ โอ้โห คอมโบไม่ต่อนะท่านผู้ชม มาชิปชิป อีเรียบร้อย สวยครับผม หกร้อย จัดไปแบบนี้ เอาว่ะ สามร้อยแปดสิบ โอเค มาดูว่าได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชม น่าจะแตกพันอยู่นะ โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยห้านะท่านผู้ชม ไป ดันไปกันต่อเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมขอปรับ bet แล้วกัน เอา bet หนึ่งร้อยนะ ผมว่าจะใส่ auto สักสิบรอบดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทุนมีประมาณ พันหกนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวกดปั่นเอาเองแล้วกันนะ โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชมมา ได้มาที่ สิบห้า free spin นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าดวงอยู่นะ เมื่อกี้ทุนผมเหลือไม่เท่าไหร่นะ รอบนี้ขอลุ้นกับ free spin แล้วกันนะท่านผู้ชม โอ้โห ดอกนี้คูณหกไปครับผม เริ่มที่ สามร้อยหกสิบ นะฮะ จัดไปต่อเลยเพื่อน เออ นั่นแหละ สวย วายมา มีโอกาสแตก เฮ้ย คูณแปดไป โอ้โห ท่านผู้ชม คอมโบเรื่อยๆนะครับ มา โอเคครับผม ได้มาที่ สามพันสามร้อยสิบห้า นะครับ ตอนนี้เหลือที่ สิบสอง รอบนะ ไปลุ้นไปกันต่อเลยนะครับ
太好運啦！
โอ้โห เข้าไหล เอ นะครับ คูณ สิบเอ็ด ไปเลยครับผม ได้ไปที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ทุนคืนแล้วนะท่านผู้ชม นอกนั้นก็คือกำไรเน้นๆนะฮะ ดูดิ เพิ่มคูณเป็น สิบสอง แล้วนะฮะ มีโอกาสลุ้นอยู่นะ อย่าว่าวเพื่อน อย่าว่าว เหลือที่สี่รอบนะครับ โอ้โห ว่าวไปหลายดอก อีดอกนี้จัดไปคูณ สิบสอง นะฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โห ตัวแพงไม่ค่อยลงนะท่านผู้ชม โอเคครับผม สิบห้า free spin นะครับ ได้มาที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มาเดี๋ยวผมเอา bet สองร้อยไปเลยแล้วกันนะ ว่าจะดันให้มันถึงหมื่นนะท่านผู้ชม มา bet สองร้อยขอตัวเน้นๆหน่อยเพื่อน โอ้โหดอกนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบท่านผู้ชมต่อด้วยลายคิวนะครับ เอาว่ะ ป้าเขาพอดีดอกนี้ โอ้โหเจ็ดร้อยสิบนะฮะต่อวายมา <laughs> เรียบร้อย โอ้โห โคตรสุดเลยนะท่านผู้ชมมาดูว่าได้เท่าไหร่นะวิกวินนะได้มาที่ หกพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ <laughs> เลิกเลยครับผมผมเอาทุนเข้ามา เก้าร้อย นะฮะตอนนี้ก็แตก หมื่นสี่พัน เป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมสำหรับเกมมาเก๊าวันนี้เริบเริบเลยครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs>